สวัสดีค่ะ น้องนุ่นธิดาพรแสนรักค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อานุ่มกับยายไล่พี่น้อง ตอนนี้ธิดาพรอยู่ที่อำนาจเจริญนะคะ เป็นเวลาก็เกือบบ่ายสามแล้วเจ้าหน่อยก็สิเดกลับอุบล มาคนเดียวว่าน้องเบสติดไอ้ธุระตอนรับแขกที่บ้าน อืมตอนนี้ปวดแล้วเพียงพี่มานำมาคนเดียวว่าขับรถมาคนเดียวมันจะยุ่งนะคะ พี่น้อง วันนี้จะมาทำอะไรนะคะวันนี้ธิดาพรมือสันวันดีขึ้นว่า อ่าพ่อแม่ก็อายุหลายขึ้นธิดาพรก็เฮ็ดงานนะคะ พี่น้องทำงานเดินทางบ่อยให้เฮ็ดธุรกิจนั่นนี่โน่นนะคะ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองขอว่าจะขอบูชารอยมือรอยเท้าพ่อกับแม่นะคะ พี่น้องมีหยังแม่เป็นซื้อสีอะคริลิกสีทองมา มีแปรง แล้วก็มีกระดาษสีดำนะคะเขาสิทำการเอาสีนี่ป่ายไปที่มือพ่อกับแม่กับเท้านะคะ แล้วก็สีเราปั๊มใส่กระดาษปั๊มใส่แล้วแม่หนูก็เสียไปใส่กรอบอืมแล้วก็ไปบูชาต่อไปนะคะพี่น้องเรามาเริ่มทำกันเลยจ้า เดี๋ยวแม่หนูก็จะเทสีใส่ โอ้
จะล้างบ่ออก
ออกออกออก
สิบ่เบื่อเฮือนอยู่บ่
เอ้า
สิบ่ได้
มีที่สูบป่ะแม่
สิบ่ได้ซักกะเตี้ยไปบ่
มีที่สูบป่ะ
เนี่ยถ้าแล้วสิบ่ได้เฮ็ดจังซี่บ่
บ่เอาเอากระมัง
สิบ่ได้เฮ็ดจังซี่ไปบ่
เอากระมังวัดไว้นอกที่ล่ะลืมตัวละ
สมโหพร้อมกัน
เดี๋ยวจะให้ยายไล่ปั๊มก่อนนะคะทุกคน นี่สีเขาได้แล้ว สีสวยมากสีทองนะจ๊ะ มา หยาบหยาบหยาบลงเอากลางได้เด้อนี่บ่ต้องกลางไงก็ได้เอาประมาณนี้
เออนั่นก็บอกวิธีเอา
เดี๋ยวเราจะทาสีนะคะทุกคน
อ่า
ใจมือเนาะ
เป็นมือ
อุ้ย
ลงท้องด้วยเนี่ย
มื้อนี้โชคดีเด้พี่น้องได้บายทอง <laughs> เมื่อคืนนี่
เต็มมือเลยปะ
เออข่อยก่อนสยอนข่อยก็อธิษฐานเนาะ <laughs> ตื่นมาให้พ่อเงินพ่อทองพ่ออีหลี
เนี่ยนอนรับไปได้เงินมือนะตัวเงินแสนได้เงินคำกำแก้ว
เออ
กำท้อง
แม่น
ในกำทอง
ได้ฮอดทองโอ้
โศกแล้วมัน
เทื่อ เทื่อแรกในชีวิตเด้นี่เดี๋ยวทองใส่มือแนวนี้ปาดโธ่
ปั๊มงามเด้อ เอาสิแบบนี้ ว้าวแบบสวย
เออ
สวยมากล้างก่อนก็ได้ตอนนี้
กลางมันก็ยากบ่
มาเป็นยัง สวยมากค่ะ แล้วข้างหนึ่ง แบบงามพี่น้องแบบงาม อีกข้างหนึ่ง เอาไว้บูชานะคะ แต่บูชา พระบูชาเขาก็ยังบูชาเนาะ บูชาพระบูชาเทพ รอยพระพุทธบาทจังสีเขากับอันนี้ก็รอยพ่อรอยแม่ รอยพระในบ้าน
นี่แหละที่หนึ่ง
พระอรหันต์ ตามกันเด้อตามอะไรบ้าเนี่ย
อืม
เออวะเออลองเอา ระวังนะเขา โอ้ยสวยมาก
เนี่ยตัวนี้เองงาม ต่างหัวมันแน่แห้ง
นี่พี่น้องมือเสร็จแล้วค่ะคุณยายลายเหลือเท้านะคะมาเอาเท้าต่อจ้า เดี๋ยวเรามาปั๊มเท้ากันต่อจ้าใส่ซีอะคริลิกล้างออกง่ายค่ะพี่น้อง
โอ้
ข้างนี้ก่อน
ถ้ากิน
ยกสูง
ตรงเด้อแม่ตรงตรงเด้อจ้าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยว เอาเลยเหยียบลงเออ ลงมันสุดเออ เอาเอาคืนยกขึ้นเลย เออ
เฮ้
สวยมาก
ยแบบงามสิไปเนี่ยสิไป
เหยียบ
มา
ล่างกันติว่าสิเอาเรือนไปจะนี่เดี๋ยวสิย่างไปล่าง
เหยียบแห้งมือตลาดได้บ่
เออ นี่ละค่ะ
เนี่ยพี่น้องต่อไปแบบไม่ได้ประเด็น
เมื่อกี้ข้างขวาค่ะทุกคนแล้วเราก็จะมาข้างซ้ายต่อ
แต่ลูกได้ยังสิได้มันยังสิงาม
เดี๋ยวเลย เอาไว้ตรงนี้ละหนึ่งสองสาม ไม่ต้องลงให้เพราะว่ามันจะไหล เอาเอาคืน
อืม
สวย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  ไป
เยี่ยมเยี่ยม
เอาเอาไปข้างบนแล้วเหรอ เขาจะไปแบบนี้นะเนี่ย
ท้าถูกเสีย
ยายไรเสร็จแล้วพี่น้องต่อไปก็จะเป็นตานมนะคะ ตานมก็จะปั๊มรอยมือรอยเท้าให้กับลูกจ้า ต่อไปจะเป็นตานมค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาทาให้กับตานม เอา ทางนี้นะจ้า ยกขึ้นสูง
สูง
เออ เอาข้างนั่นแหละ
เดี๋ยวไปซื้อ
มือใหญ่เลยใหญ่ไรมีอุ่งใหญ่ไรมือละอ้วน
ว่ามือเขาว่ามือคนที่บุญวาสนา มันมีองค์นี่มันเป็นองค์เงินองค์ข้างเขาจะเอิ่น
มือเป็นอุ่ง เอาเอาขึ้น เออ
อืม
เอาเหลือเท้าหรือเอาไปล้างมือล้างมือ
เฮ้ยใจว่ามีองค์นั่นเลยเมื่อไหร่มีองค์เอามาลงเนี่ยองค์มันมาลงเนี่ยเป็นหลุมหลุมเงินหลุมคำนั่นแหละ
เออ นี่ นี่พี่น้องของยายไรของตานมเหลือเหลือเท้าของตานมค่ะต่อไปจะเป็นการปั๊มเท้านะจ๊ะ ปั๊มเท้าของตานม โอเค อ่ะยืนขึ้นพ่อ
อืม
นี่ยืนขึ้นอ่ะบ่ต้องบ่ต้องลงแห้งเลยมันสิไหล อ้าว เดี๋ยวโค้งมือเอง ยกขึ้นตรงๆ ว้าว ได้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 
บ่ได้คือกัน
ไปไปล่างไป
อาจจะนึกว่าเขารู้กันนะก็จะได้ไป
เออมาขึ้นกัน
โอ้
<laughs> ต่อไปก็จะเป็นข้างขวา ของตานมค่ะ เอาพร้อมนะคะ อ่า นิ่งๆนะจ๊ะ ไฟดับ บอกว่าทำเปลืองไฟดับ อ่ายกขึ้นตรงๆจ้า โอ้ตอนนี้สวยมากอืมเอาไปล่างวันนี้
อืมตัวนี้งามเลย ตัวนี้บ่คือกันเนาะ
โมเป็นหยังเอาตอนนี้ละ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง นี่ รอยมือรอยเท้าพ่อกับแม่นะคะ นี่อันนี้จะเป็นของยายไล่ อันนี้เป็นของตานม
ตุปุติปิ
เออ
พอยังได้เห็นตุปุ
เออ สวยมากค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้แม่นุ่นกับสีนำอ่าไปซื้อปากกานะคะ มาเขียน เออรอยเท้าพ่อรอยเท้าแม่แบบมั่งมีสีสุข อืมสินะพี่น้อง วันนี้ก็แม่นุ่นกับสีไปใส่กรอบนะคะ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ แต่ว่าวันนี้ ก็จะขอให้มันแห้งก่อนนะคะ แห้งแล้วก็จะเก็บนะคะ เก็บเก็บแล้วก็สีเอาไปให้ร้านเขาจะใส่กรอบให้ แล้วแม่นุ่นกับสีจังเอาสีไปอันนี้บูชาต่อไป เดี๋ยวนุ่นสิให้พ่อกับแม่อวยพรให้นะคะ พี่น้อง นี่เดี๋ยวเรามาอวยพรกันก่อน ลูกขอนำห้อยมือห้อยเท้าพ่อนี่ไปบูชาพ่อกับแม่ อวยพรให้ลูกแน่เด้อเฮ็ดหยังก็ให้รุ่งเรือง มีเงินมีงาน ให้ร่ำให้รวยเฮ็ดหยังก็ให้ราบรื่นอย่ามีอุปสรรค เอาให้พ่ออวยพรกับแม่
ให้แม่อวยพรก่อนก็ได้
เออขอขอนำห้อยมือห้อยเท้าไปบูชาต่อไป
อีหลาเอาห้อยมือห้อยเท้าแม่ไปแล้วนี่ให้หลาไปทำมาค่ะขึ้นเด้อเฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อให้ร่ำร่ำรวยๆยิ่งๆขึ้นไปไปไสก็ให้มีพ่อมีแม่นำคุ้มครองเด้อลูกเด้อเดินไปไสก็แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
สาธุ คุณพ่อ
อืม นะ ให้พ่อไปก็ได้เจริญรุ่งเรือง ให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอด ชีวิตนะเด้อลูกเด้อนะครับเฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ทำมาค้าขึ้นอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน พุทโธเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังข้าวของไหลมาเทมาอายุวัณโณสุขังพลังนิตังนิตังนิตังสา
สาธุสาธุ สาธุ อ๋อโศกมาแล้วเด้อวันนี้พี่น้อง
โชคมาแล้วโชคใหญ่
เออ คิดจริงก็คิดนานแล้วแหละ คิดโดนแล้วว่าสิเฮ็ดนะคะ แต่ว่า เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปก็ลืมไปหนานะคะพี่น้องเมื่อนี้คิดพ่อก็ดีแต่กลับมาแล้ว ก็เลยแวะซื้อกระดาษแวะซื้อสีอืมมาปั๊มห้อยมือห้อยเท้าพ่อกับแม่ไว้ เป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะคะ พี่น้องห้อยมือห้อยพระอรหันต์พระในบ้านอืมบูชาเพิ่นไว้เหนือหัวนะคะ พี่น้อง ขอบคุณที่ตามรับชมเดี๋ยวพ่อใส่กรอบแล้วหนึ่งกับสิอัปเดตอีกนะคะ ขอบคุณพ่อกับแม่นะคะ
จ้า
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกร่มโพธิ์ใหญ่นะคะ ให้ลูกได้ได้เพิ่งได้ผ้าได้ อาศัยห่มนะคะ พี่น้อง ไปใส่อยู่ใส่กะสร้างคือถอดพ่อคือถอดแม่ตลอดนะคะ พี่น้องขอให้พ่อกับแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเอออย่าเจ็บอย่าป่วยอยู่กับลูกไปโดนๆเออดูความสำเร็จของลูกไปเรื่อยๆนะคะอ่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ